ลองจินตนาการดูว่า ก่อนจะมีดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ หรือแม้แต่มนุษย์ โลกทั้งใบยังไม่มีอะไรเลย มีแค่ความว่างเปล่า และความมืด และในห้วงแห่งความมืดนั้น เทพองค์หนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้น นั่นก็คือ Erebus เทพแห่งความมืดอันลึกล้ำ เทพอีกองค์ที่เกิดมาพร้อม Erebus ก็คือนิกซ์เทพีแห่งราตรี ทั้งสองคือคู่แห่งรัตติกาล สร้างสมดุลของกลางคืนและเงา ลูกของพวกเขามีทั้งเทพแห่งการหลับใหล ความตาย ยมโลก และแม้แต่กลางวัน ใช่แล้ว กลางวันเกิดจากเทพแห่งความมืด Erebus ไม่ใช่เทพนักรบ ไม่ใช่เทพเจ้าความยิ่งใหญ่ แต่เขาเป็นรากฐานของทุกสิ่ง เป็นเงาก่อนชีวิต ก่อนแสง ก่อนเสียง บางตำนานบอกว่า ก่อนจะเจอเฮดิส เจ้าต้องเดินผ่านเงาของ Erebus ก่อน Erebus ไม่ใช่ชั่วร้าย เขาคือเงาในใจเรา เงาที่อยู่ใต้เตียง ในฝัน ในความกลัว และในความจริง เพราะแสงจะไม่มีวันมีความหมาย ถ้าไม่มีเงา และ Erebus คือเงานั้น แม้แสงจะปรากฏทุกเช้า แต่ทุกคืน Erebus ก็กลับมาเสมอ Erebus ไม่ใช่ตำนานที่สว่าง แต่เป็นตำนานที่อยู่ในทุกเงา